ไปไปเอาลงมาเบิ้งเอาลงมาเบิ้ง เอาลงมาเบิ้ง เป็นไง แม่งหนักอ้นต้นเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> หนักอ้นต้นหนักอ้นต้นเอา ฮะ เอาข้อออกข้อออกเถอะ เดี๋ยวสิเคาะใส่เตียงให้พี่น้องเบิ้ง แม่งโอ้โหห้างเดียวนะครับนี่ โอ้โหยังจังเลยพี่น้องเอ้ย
เจ้าว่ามันไตออกมันก็บ่ไตมันก็
เคาะลงนี่ละแม่เป้งอ้อนนึงวะเนาะ เคาะลงนี่ละพี่น้องกองสามนะครับกองสาม กองสามกองสาม ยังจังอ่ะยังจังอ่ะพี่น้องเอ้ยมันไงหุ่นอ่ะโอ้โห เดี๋ยวให้มัน ไต่ออกก่อน มาเรียกเอาเด้อผู้ใด อยากได้ <laughs> เอาเลยนี่แดงขุดจุ่มละร้อยนี่เอา <laughs> โอ้ยังจังยังจังพี่น้องเอ้ย เอา อุ้ย โอ้หมด รอยมันไตออกก่อนพี่น้อง เบิ้ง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 ใกล้ๆเบิ้งใกล้ๆ โอ้โหไข่ล้วนๆนะครับไข่ล้วนๆครับ แก้ว ไข่แตกไข่แตก ไข่แตกไข่แตกพี่น้อง ต้อมมาต้อมมา ต้อมมาต้อมมา เอ้ยไข่ล้วนๆครับไข่ล้วนๆ
หาทางยาก
ไข่ล้วนๆครับไข่ล้วนๆเจ้ามาเบิ้งเจ้ามาเบิ้งกวางเอเล่เลยนี่
แตกเบิด
พี่น้องไข่ล้วนๆครับเบิ้งไง นี่แต่ไข่พี่น้องเบิ้งเนี่ย แจ็คพอตครับแจ็ค ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พามาแย่ไข่มดแดงอีกแล้วนะครับ ต่อจากมื้อวานนะครับต่อจาก EP แรกนะครับ <laughs> มื้อนี้พามาแย่ไข่มดแดงนะครับแบบเต็มสูตรเลยมื้อนี้เต็มสูตรเอาอุปกรณ์มาอย่างครบเลยมื้อนี้ <laughs> วนทีมงานนะครับมื้อนี้ส่วนทีมงานมาพร้อมนะครับ ส่วนทีมงานมานำทั้งหน้าครับขับรถอยู่ มื้อนี้มีอุปกรณ์อย่างมาเนี่ยนะครับมีได้ไป ซื้อแป้งมันมานะครับแป้งมันมาเพิ่มนะครับก็คือจะบ่ได้ ใส่น้ำเพื่อเก่าแล้วนะครับเอาแย่ได้แล้วเขาจะเทใส่แป้งเลยนะครับให้แม่มันไตออกนะครับให้เหลือแต่ไข่มันแบบนี้ มันจังสิลดเวลาในการเรียก ไข่แยกไข่แยกแม่ออกไปได้อีกนะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดคือเก่ามันไปเสียเวลา แยก ไข่กับแม่มันออกจากกันนะครับ ทางไหนเนาะเซียนพาไปทางไหนเนาะ ล่ะครับ ยังติดตามกันเบิ่งนะครับพี่น้อง เอา
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
สูตรแป้ง
พอแล้ว
<laughs> เอาบัดนี้เรียกเอา
ที่ไหลหมด
บัดนี้ เอามาเทบัดนี้
ถูกไหมครับถูกไป
สูตรไม่ต้องเรียกไม่ต้องกลับไปเรียกอีกนะครับเอา แป้งลงก่อนเอามาเทเบิ่งแม่นสิไต่หอกวะ <laughs> ไม่ต้องเรียกโดน
อยู่อย่างนี้
ว่านกระเทใส่เตียงเหนียวว่านนี่ มันเป่ง เป่งเหรอเป่งเหรอ
อยู่เปียงไร
เป่งหมดแล้วตัวนี้
หายาก ใหญ่ตาไล่หมดว่า
นี่แหละ ได้ ห้างเดียวได้หลายเตียบอยู่พี่น้อง ลองเบิ่ง บังนี่จังเลยครับจังเลยบังนี่ แห้งนักอุ่นต้น
2 โล
นี่แต่ไข่ล้วนๆเลยตัวนี้
พยายามอย่าพอ อยู่ฟัง ยังว่านี่โอ้ว่าเฮ็ดเส้นกันเนาะ <laughs> เคาะไปตัวดิบ มันไปพ่อห้างมันแดง
เอามาเอานี่เอายกอันนี้ออกมาแม็กไอ้สิเรียกให้
ไปเงี้ยบัดนี้
เดี๋ยวน้ำกว่า
ครับเด้อยังเรื่องหมอเจ้าเด้อ
นี่อยู่ที่ใคร ได้หลายบ่ได้หลายบ่มาเทมันกันเลย
ไหลไปในหนัง
ปาดหนักกว่าต้นเลย บ่2 โลพุ่นบ่บังนี่
ว่ากันเจ้ามาท่านที
ปาด เอาพี่เอาเดินพี่
ห้าเลย
เอานี่เอา
นี่ของผม
เอานี่ มันควนมันไงวะนี่แม็กแค่นี้แหละมะ เอา ลงเที่ยวลง เดี๋ยว พี่น้องมึงใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวสิเทให้เบิ่ง บังนี่เอาไม้ลงเอาไม้ลงเอาไปไม้ลง โอ้ โอ้ โอ้ยบังนี่จังเลยบังนี่ จังเลยจังเลย จังกึ่งจังกึ่ง เอ้ยกันนะเอ้ยแป้งใช่มันกันนะเป็นไง เอา มันเอามามัน ไปออกมามึง เจื้อ มันนี่มาเป็นแผนก คือ เครื่องพี่น้อง เก็บไข่แผนกเก็บไข่อย่างเดียวมันนี่ ทีมงานลั่งไปแย่ให้อยู่
เอาละวะนี่
เอาเลย
เอ้ยเจ้าเวิงเอาพี่น้องใจรักบ่รักอ่ะ <laughs> สองมือข่อยบ่ได้ไปไส
<laughs> บ่ฮู้
ป้าจะข่อยว่าแย่ไข่มดแดง จะขึ้นว่าสิได้พาลูกไปเที่ยว
นี่ล่ะยังบ่เปลียงเงิน
เขาตะปาครับพี่น้องเบิ่งเอาพุ่นน่ะเบิ่งเอาคัก
เนียนๆครับไข่
พุ่นน่ะเน้นๆเบิ่งรถพ่อค้าผู้ฮ้อนน่ะ
เนียนๆพี่น้องมึงนี่
คัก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  ช็อตนี่ สูตรได้นี่สูตรเกษตรหนองโนครับ สูตรไหมสูตรไหม
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งไข่มาเบิ่งไข่
พูดนะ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 
เห็นว่าไข่พุ่น ขาวอากลากอยู่พุ่นมันเป็นไข่ตัวพุ่น
มันขาวๆคักๆนั่นแป้งนะครับ
ไปใส่ตัวเฮา
นี่แล้วเงี้ยวันนี้
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งไอ้ถังมาเบิ่งไอ้ถังหมดนี่
เบิ่งไม่ถังครับ
มาพี่เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
อ๋อคือดับ
ได้หลายปานไหนมาเบิ่งมาเบิ่งพี่บัดนี้ เนียนๆครับเนียนๆไข่เนียนๆเบิ่งเบิ่งสิซีกให้เบิ่ง
เต็มดันติ๊กนี่ก็ยังสีเนื้อครับเต็มถังนี่ก่อน
เป็นปุ่มดี
มันเปียงมันถือกันนะมันเงี้ย จังสีละ
มันสูงหมดเลยไปไปไปเฮาไป
ใส่ ว่าจังได๋นี่
หาลงหากลับลงไปพุ่นน่ะ
เอ้า ก็หากลับขึ้นไปนี่แล้วขึ้นนี่แล้วอ้อมเมื่อใกล้ฮอดบ้านแล้วดิ สวนหมกม่วงก็อยู่ ขึ้นไปนี่เลยโค้งเมื่อบ้าน ปิดจังไดนี่
โค้ง กดมองเก้านี่ มาฮอดเฮียนแล้วครับพี่น้อง เอ้ย เอาน้ำใส่นะครับให้มันฟูแล้วเราก็เลือกเอาแม่นบ่ มา นี่จังเบิ่งกันอีกครับเมื่อยเช้ามีแห้งกินน้ำกินท่าก่อนโอ้เมื่อยหลายเมื่อยหลาย
ต้องให้แม่ค้าเซียนหุ่นไว้มาเฮ็ด
ครับหลังจากที่เรา ได้ไข่มาแล้วนะครับต่อไปเป็น ขั้นตอนการคัดแยกนะครับ แม่กับไข่มันออกจากกันนะครับ มีวิธีการคัดแยกยังไงเอาลองเฮ็ดเบิ่งกันนะ เอาแบบบ้านๆเฮานะครับนี่คือใส่เศษผ้านะครับ เศษผ้ามาแกงแล้วแม่มันสิติดขึ้นมาจังซี่นะครับพี่น้องวันนี้เฮาก็หยิบพวกไข่พวกแม่เปี้ยงอิหยังออกก่อนเราจังค่อยรูดแม่มันถิ่มครับ ลองเบิ่งลองเบิ่ง หรือผู้ใดมีวิธีการคัดเลือกที่ดีกว่านี้นะครับก็แนะนำกันมาในเด้อพี่น้อง ขั้นตอนจังไดที่มันลดเวลาในการคัดแยกลงไปได้อีกนะครับ
วันคนมาจังบดบาด
ทิมเลยพุ่นทิมพุ่น
บัวเดี๋ยว
โอ้ยเอากินด้วย
มันก็แยกอยู่เนาะเสียดาย
แยกจังไดอันนั้นคือหูดจังซี่ตัวอ่อนมาเอาบ่นี่
เอาละเนาะก็สิแยก
ว่านเพิ่นแยกดีดีเด้
เอาให้คนมาคัน ให้คนมาเฮ็ด นั่นเนี่ยไอศครีมบอมาแล้วใครจะกินเร็วๆ โอ้ยไอ้คนหน่อยคนกินบ่ทันได้ตื่นอยู่ติ ตื่นง่ายบ่เนาะคนกิน
อันนี้คนเห็น
เอาไป
เก็บแม่มันออกนะครับแล้วก็รูดจังค่อยรูด รูดทิ่มพุ่นน่ะแม่มันน่ะ นั่นแหละ เอาบัดนี้ มาแกงไหมบัดนี้เอาแกง แกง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  เอาติดขึ้นมาเป็นปุ่มครับบัดนี้เอา หยิบแม่หยิบแม่หยิบอันไข่มันออก ส่วนมากไข่มันบ่ค่อยติดดอกมันติดแต่มาเป่งแล้วมานำ ขั้นตอนนี้ต้องใช้เวลาโดนเติบนะครับพี่น้อง ต้องใจเย็นนะครับค่อยนั่งเรียกไปนะครับ ส่วนสิได้ออกมาเป็นแบบขาวจุนพูนคือยัง เห็นนี่ ต้องหลายขั้นตอนเติบได้พี่น้องจำว่ามันแพงกันที ไข่มดแดง เดี๋ยวจังเบิ่งกันเด้อพี่น้องตอนเลือกแล้วครับตอนเลือกใกล้สิแล้วเดี๋ยวสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกครับเอาแกงแกงแกง แกงไว้แกงไป เอา จังเบิ่งกันต่อครับพี่น้อง เหนียวสิ
นี่หาเฮ็ดเนี่ยแม่มันตาย
แม่นบ่ โอ้แม่มันตายมันกอดอันนี้ไว้ติ
มันบ่เกาะอันผ้า
เรียกมาโดนเติบแล้วพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานมาได้หลายบ่ได้ เหลือหลายบ่อยู่ทางล่าง
หลายจ้ะ
มาฮัดนี่ กระมังบักใหญ่เด้พี่น้องเบิ่งแน่พุ่นน่ะ โอ้มันสิโลกว่าพุ่นบ่นี่2 โลพุ่นน่ะ หนักอึ้งตึงเลยนี่
ไปกินข้าวไปกินข้าว
อันนี้แม่น้อยมันไข่ผักมัน อยู่ข้างล่างนี่แต่ไข่ เช่าขึ้นมามันกุ้ย โอ้มีแต่ไข่เลยพี่น้องเนี่ย เหลืออีกหลายเตียบอยู่มากินข้าวกันมา นี่คือขั้นตอนการเรียกไข่นะครับพี่น้อง
อ้าวใครไม่กิน
ใส่เวลาโดนเติบนะครับ ผู้ใดมีวิธีการที่ง่ายกว่านี้ก็แนะนำกันมาในเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยครับ เดี๋ยวสิเอาไปลองเฮ็ดให้เบิ่ง สำหรับคลิปนี้ครับ ขอให้โชคดีมีแฮงกันทุกคนครับผม
เอาว่าเลี้ยว
กินข้าวกันหิวข้าว
ไม่กินเขาวะ
เบิ่งเด็กหน่อย
ไปไงอ่อนวะ
หายาไข่มดแดงมาท่านได้กินข้าวอยู่ มาเดี๋ยวพามาเบิ่ง เมนู ยาไข่มดแดง นี่พี่น้องเบิ่งเนี่ยนี่ ลาบนะครับครับเนี่ยครับผักเจียวแล้วก็ นี่ที่เด็ดพี่น้องเบิ่งที่เด็ดนี่ ต้มมดแดงนะครับ ต้มมดแดงใส่ปลา <laughs> ต้มมดแดงใส่ปลา กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆครับ เน้นๆนะครับไข่มดแดงเน้นๆกินมันหักกว่าก็รด มากินข้าวก่อน
อะไรอ่ะ
อะไรลูก ไหน สวัสดีครับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาลงแม่ลงแม่สิ
เนี่ย วันไหนลงแล้ว นี่ ใส่เวลาโดนเตียบอยู่เลย
โอ้ยมันฮ้อนแล้วมัน